เรากลัวกันแทบตายนะ ลูกไม่รู้หรอกว่าช่วงเวลานั้นน่ะ เราผ่านมันมายังไงบ้าง
นี่ยังโชคดีนะที่บาอยู่ที่อาสมและไม่รู้เรื่องนี้ไม่อย่างนั้นอาการของท่านต้องแย่ลงแน่
ชั่วขณะหนึ่งน่ะ ฉันรู้สึกว่า ปากีของฉัน
แม่ครับ แม่คิดแบบนั้นได้ยังไงถ้าผมยังอยู่ ปากีจะต้องไม่เป็นอะไรครับ
พี่โมซามีเป็นห่วงทั้งคู่มากเลยนะตอนนี้ก็ปลอดภัยกลับมาแล้วพี่เขาเลยสงบลง
พวกเรากลับมากันแล้วค่ะ รีบหายเร็วๆนะคะ หลังจากนั้น เราจะได้มาฉลองความสุขกัน นางฟ้าเงาเสียงจันทร์ถึงศุกร์เวลาสองทุ่มครึ่ง